เก่งขึ้นชื่อลือนาม เขาอยากมาเห็นกับตานะคะแรนดอมนี้ค่ะเป็นพลังงานของคนที่จะถูกตามหาถูกตามล่าในทางที่ดีนะคะ มีคนอยากจะมาเจอคุณพอเขาได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับคุณเขาสนใจคุณมากเลยนะคะคนคนนี้จะเป็นคนที่มา คนคนนี้จะเป็นคนธรรมดาหรือจะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงเราจะไปลุ้นช่วยกันนะคะแรนดอมนี้ค่ะคุณถูกส่องคุณถูกจองคุณจะได้เจอคนที่เขาอะค่ะอยากจะเข้ามาพิสูจน์อยากจะเข้ามาเห็นกับตาว่าคุณเนี่ยของจริงหรือเปล่านะคะไพ่ Emperor ค่ะดึงดูดคุณเห็นไหมคะเร็วๆนี้ค่ะจะมีคนอยากเข้ามาติดต่อสื่อสารอยากจะมาตกลงมาคุยงานกับคุณหรืออยากจะมาเป็นพันธมิตรเราจะไปลุ้นช่วยกันค่ะไพ่พระพิฆเนศนะคะดึงดูดคุณเข้ามาค่ะตัวตนของคุณนั้นไม่ได้สนใจเท่าไหร่ว่าคนที่เข้ามาหาคุณเนี่ยจะให้อะไรกับคุณหรือว่าเขาเนี่ยมีอะไรมาต่อรองคุณมีอะไรที่มันมีค่ามากกว่าคำต่อรองของเขาเงินทองของเขาคงไม่ใช่คำตอบสำหรับคุณเพียงอย่างเดียวค่ะมันต้องมีประเด็นอื่นที่ทำให้คุณสนใจคุณถึงจะร่วมงานกับเขาหรือถึงจะยอมคุยกับเขาแรนดอมนี้นะคะเป็นพลังงานของคนที่มีอนาคตที่แตกต่างไม่เหมือนใครทุกคนอยากเข้าหาค่ะ สำหรับสุดท้ายของเราค่ะเป็นไพ่มายานะคะสิ่งที่คุณเป็นอาจจะไม่ใช่สิ่งที่เขาคิดหรือว่าสิ่งที่เขาต้องการในตัวคุณจุดประสงค์เนี่ยมันจะตรงกันหรือไม่ตรงกันน่ะมันก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะส่วนใหญ่เขาจะมองว่าคุณน่ะจะทำประโยชน์ให้กับเขามากเลยแต่ว่าเขากลับได้ข่าวว่าคุณเนี่ยจะไม่ทำอะไรเกี่ยวกับผลประโยชน์ มันก็เลยสร้างความท้าทายให้กับเขาค่ะก็เลยเป็นไพ่สำหรับนี้ Emperor ค่ะเขาไม่เชื่อแบบนั้นเขาไม่เชื่อจริงๆว่าคุณจะไม่เห็นแก่เงินอันมากมหาศาลของเขาเร็วๆนี้นะคะจะมีคนเข้ามาคุยกับคุณเกี่ยวกับสิ่งที่คุณเป็นความสามารถของคุณรวมไปถึงบางคนนะคะรูปร่างหน้าตาหรือแม้แต่ชื่อเสียงของคุณค่ะมีผลกับตัวเขามีผลต่อธุรกิจของเขาหรือมีผลต่อองค์กรของเขาคุณจะได้คุยกับเขาค่ะซึ่งคนคนนี้นะคะเป็นคนที่มีอำนาจแล้วก็เชื่อมั่นในตัวเองมากเห็นมือของเขาไหมคะกำมือแน่นเขามั่นใจว่าเขาต้องการสิ่งใดเขาต้องได้แน่นอนแต่พลังงานของคุณค่ะไม่ใช่พลังงานที่จะยอมคนง่ายๆไม่ใช่พลังงานที่จะยอมไปอยู่ใต้อำนาจคนอื่นได้ง่ายๆคุณไม่ใช่คนที่จะมาอ่อนข้อให้ใครง่ายๆนี่แหละค่ะคือประเด็นในแรนดอมนี้นะคะเราไปเช็คพลังงานกันค่ะเราจะไปดูไพ่สำหรับนี้กันก่อนนะคะพลังงานที่อยากจะเข้าหาคุณค่ะพลังงานที่อยากมาเจอคุณเนี่ยจริงๆแล้วเขาเป็นพลังงานแบบไหนกันนะคะ พลังงานที่อยากมาเจอกับคุณค่ะส่งให้คุณเลยนะคะใบแรกอุ้ย13ค่ะเป็นคนที่คุณคาดไม่ถึงจริงๆคนคนนี้นะคะจะเป็นคนที่หลายๆคนยอมรับหมายเลขที่13ออกมาเนี่ยเขาเป็นคนที่น่าเกรงขามน่ากลัวดุดันแล้วก็ไม่ใช่สามัญทั่วไปเราต้องรีบขยายให้คุณนะคะหมายเลขที่13ออกมามันหมายถึงการเปลี่ยนแปลงการเริ่มต้นจุดจบคนคนนี้นะคะข้อเสนอเขาเนี่ยจะโดนใจคุณหรือไม่โดนใจนั้นอีกเรื่องหนึ่งแต่เขาจะเป็นคนที่มีอำนาจพอที่จะดับฝันของคนที่อยากจะมีความฝันดับไฟหรือทำให้ใครคนหนึ่งนะคะหายไปได้เลยเขาก็สามารถทำได้อันนี้คือความมั่นใจในตัวเขานะคะเพราะว่าตอนนี้เราเปิดพลังงานฝั่งเขาอยู่ค่ะใบต่อไปค่ะพลังงานเขาเป็นอย่างไร3เหรียญเป็นทั้งผู้สร้างและผู้ทำลายในตัวเองถ้าเกิดว่าคุณไม่รับงานเขาหรือคุณไม่รับภารกิจของเขาเนี่ยเขามั่นใจเลยว่าเขาสามารถที่จะทำลายคุณได้อันนี้คือความมั่นใจในตัวเขานะคะแต่เขาเชื่อว่าคุณนะคะจะต้องรับข้อตกลงของเขาเป็น3เหรียญนะคะเขามั่นใจว่าเขากับคุณต้องได้ร่วมงานกันคุณไม่ใช่คนใจร้ายคุณไม่ใช่คนดื้อขนาดนั้นเขามองว่าเขาเนี่ยเอาคุณอยู่แน่นอนเพชรเม็ดงามอย่างคุณต้องไปตกอยู่ในมือเขาอันนี้คือสิ่งที่เขาคิดนะคะใบที่3ค่ะเขาคิดอย่างไรอีกคะราชินีถือดาบค่ะเขามองว่าเขาฉลาดแล้วก็เก่งพอและเขาก็เชื่อว่าคุณน่ะต้องการคนเก่งคนฉลาดเหมือนกันมองว่าคุณกับเขานี่มีอะไรมันเหมือนกันคนนี้นะคะจากใบแรกที่เป็นไพ่เดทออกมามันเป็นมุมมองจากคนอื่นมองเข้ามาหาเขาจริงๆแล้วเขาไม่ใช่คนแบบนั้นนะคะเขาเป็นคนที่เด็ดขาดคนตรงก็จริงแต่ไม่ใช่คนที่จะไปข่มขู่ใครแบบนั้นมันเป็นแค่ภาพลักษณ์ของเขาค่ะสิ่งที่เป็นตัวตนของเขาจริงๆก็คือราชินีถือดาบเป็นคนตรงๆนะคะตรงไหนตกลงกันได้ก็โอเคตรงไหนตกลงกันไม่ได้ก็ค่อยว่ากันเขาจะเลือกเจรจาก่อนนะคะใบสุดท้ายค่ะไปดูค่ะตัวตนที่แท้จริงของเขาเป็นอย่างไรเป็นราชินีถือเหรียญมีกระต่ายน้อยอยู่ในนั้นนะคะเป็นคนจิตใจดีค่ะไม่บังคับไม่กดขี่ข่มเหงใครเขาเองก็เป็นคนจริงของจริงเหมือนกันสิ่งแรกที่เขาต้องการในตัวคุณก็คือสิ่งที่เขาได้ยินจากปากคนอื่นน่ะว่าคุณน่ะดีจังคุณไม่ได้เห็นแก่เงินไม่ได้เห็นแก่หลายๆสิ่งหลายๆอย่างเหมือนทุกคนคิดมันจะเป็นแบบนั้นจริงๆหรือไม่เขาอยากรู้แค่สิ่งนี้ค่ะแต่ถ้าคำตอบที่เขาได้เนี่ยคุณกลายเป็นราชินีถือดาบหรือว่าราชินีถือเหรียญคุณจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้นะคะแต่ว่าเราจะอ่านเป็นพลังงานรวมค่ะถ้าคุณเป็นคนจริงอย่างที่คนอื่นน่ะล่ำลือนะคะเขาจะยอมรับในการตัดสินใจของคุณและสิ่งที่เขาตามหาไม่ใช่ความสามารถของคุณนะคะแต่เป็นตัวตนของคุณเป็นคุณนี่แหละค่ะที่เขาอยากเจอเป็นคุณนี่แหละที่เขาอยากจะเห็นสักครั้ง ทำไมเขาอยากเห็นคุณจังล่ะ เดี๋ยวเราไปขยายพลังงานนี้ก่อนนะคะ ขอพลังงานสิ่งที่ซ่อนอยู่ในใจเขา เขามีอะไรเกี่ยวข้องกับคุณเอ่ยสามไม้นะคะ มีปฏิทินที่อยู่ข้างกำแพงด้วยค่ะ คนคนนี้เป็นคนที่เขารู้จักคุณอยู่แล้ว และเขาก็สังเกตการเกี่ยวกับตัวคุณมาระยะหนึ่งละเขารอวันที่อยากจะเจอคุณ เหมือนปฏิทินที่อยู่ข้างฝาค่ะ รอวันที่เราจะได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งไม่ได้บอกว่าเขาเป็นคนเก่า เป็นเพื่อนเก่าหรือว่าเป็นแฟนเก่านะคะ อาจจะเป็นพลังงานเดิมแบบข้ามภพข้ามชาติก็ได้ ใครจะไปรู้ จากหน้าไพ่นี้นะคะ คุณสำคัญกับเขามาก เขาวางแผนนี้มานานละ เป็นการวางแผนที่ ใช้ระยะเวลายาวนานนะคะ ในใจเขาเป็นอะไรกับคุณกันแน่ ในใจเขาเป็น6เหรียญนะคะ เป็นคนที่อยู่ในการดูแลของกันและกันมาก่อน ทำไมไพ่เราเอียงมาฝั่งนี้ล่ะคะ เป็นคนที่เคยช่วยเหลือกัน เป็นคนที่เคยเอ็นดูกันมาก่อน จะเคยเป็นเจ้านายเก่า เคยเป็นลูกน้อง หรือว่าเคยเป็นญาติ เป็นคนที่เคยผูกพันกันมาก่อน 36 คือสัญลักษณ์กัลยาณมิตรนะคะ เคยพูดคุย เคยชอบพอกันมาก่อนก็ได้นะคะ เคยตกหลุมรักก็ได้ มันเป็นได้ทุกอย่าง แต่ว่าต้องเป็นคนที่เคยรู้จักคุณแน่นอนนะคะ จากกันไปแบบจะได้ลาหรือไม่ได้ลานั้นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ เพราะเป็นไพ่เดอะเดทจากกันแบบเหมือนคิดว่าชาตินี้จะไม่ได้เจอกัน ชาตินี้เหมือนตายจากกัน ความเป็นจริงไม่ใช่นะคะ มันคือแผนของจักรวาลค่ะ 3เหรียญ ราชินีถือดาบ แล้วก็ราชินีถือเหรียญ จากกันเพื่อมาพบกันใหม่ เส้นทางของคุณกับเขาไม่ธรรมดาอย่างแน่นอนค่ะ คุณได้เจอพลังงานที่แท้จริง คุณได้เจอคนที่คุณควรจะได้เจอต่อให้การจากลานี้นะคะ มันจะยาวนานมาก มีแผนการมีคำถามอะไรเต็มหัวไปหมด แต่ถ้ายังไม่ถึงเวลาคุณจะไม่เข้าใจความสับสนนี้เลย แล้วแรนดอมนี้นะคะ แอบมากระซิบคุณ ถ้าคุณสงสัยว่าคนคนหนึ่งที่ติดค้างอยู่ในหัวใจคุณ เขาเคยรักคุณบ้างไหม เขาเคยชอบคุณบ้างไหม ไพ่ของเราตอบแบบเต็มประเด็นเลยนะคะ ก็คือเขารักคุณเขาชอบคุณแน่ เขารอวันที่จะได้โคจรกลับมาเจอคุณอีกครั้งหนึ่ง แต่จะเป็นเมื่อไหร่นั้นเราไม่ทราบนะคะ เพราะว่าเราอ่านยังไม่ถึงค่ะ เราอาจจะมีเฉลยให้คุณในแรนดอมนี้ก็ได้ คลิปนี้นะคะเหมือนเป็นซีรีส์ต่อจากอีกคลิปหนึ่งซึ่งผู้อ่านก็จำชื่อไม่ได้เหมือนกัน แต่มันจะเป็นเนื้อหาแบบนี้แหละค่ะ เป็นการจากลาเพื่อมาพบกันใหม่ เป็นความรู้สึกที่ต่างคนต่างชอบกันนะ แต่มันจำใจต้องจาก จำใจต้องลา วันที่ลากันน่ะ มันไม่ได้กล่าวลาด้วยซ้ำเหมือนจะไม่ได้กลับมาพบกันด้วยซ้ำไปไพ่หมายเลขที่13ขึ้นนะคะ แต่หมายเลขที่13ใบนี้ มันเป็นการจากที่ยังจำ คุณเห็นสิ่งที่เขาถืออยู่ไหมคะ เขายังเก็บเอาไว้ อะไรที่คุณคิดว่าเขาไม่ได้เก็บเอาไว้ เขายังคงเก็บเอาไว้ ถ้าคุณคิดว่าเขาน่ะคงเกลียดคุณคงไม่ชอบคุณไปละ คุณเข้าใจผิดแน่ๆนะคะ ใบต่อไปค่ะ โห The Tower ค่ะ ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณ ทุกครั้งที่รู้สึกถึงคุณ เขาก็ยังคิดถึงเหตุการณ์นั้นอยู่ จากกันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะ คู่นี้ แรนดอมนี้จากกันแบบเหมือนหัวใจมันล้มละลาย เหมือนเกิดสงครามโลก เหมือนภัยพิบัติของหัวใจนะมันแตกสลาย เหมือนแผ่นดินไหวเลยค่ะ เกิดขึ้นกระทันหัน เกิดขึ้นแบบทุกครั้งที่คิดถึงเหตุการณ์นั้นนะมันช็อก มันรู้สึกสะเทือนใจ มันรู้สึกแบบโอเค พอไม่ฟังไม่อยากรับรู้อะไรอีก โอ้โห ความรู้สึกมันสะเทือนใจค่ะใบที่4หมายเลขที่12นะคะ นอกจากสะเทือนใจยังไม่พอนะคะ เหตุการณ์นี้ยังบีบหัวใจทั้งสองคนนะคะ ยังทำให้ทั้งสองคนรู้สึกว่า เมื่อไหร่จะเอาเรื่องนี้ออกจากหัว เมื่อไหร่เรื่องนี้จะไปพ้นๆจากเราสักที เคยพยายามที่จะไม่รัก แต่ว่าคำว่ารักนะคะ มันไม่มีขีดจำกัด มันไม่มีกำแพง มันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ไม่มีอะไรจะตัดขาดหรือว่ากีดกันคำว่าธรรมชาติได้ มันอยู่ในทุกพื้นที่ ความรักกับความโกรธ ความหลงเป็นอะไรที่หายากมากนะคะ เหมือนกับเขานี่แหละค่ะที่ยังคิดถึงคุณค่ะ นอนก่ายหน้าผากคิดถึงคุณ คิดถึงคุณบางทีก็รู้สึกไม่ชอบคุณขึ้นมานะคะ แต่บางทีก็รู้สึกว่าโอ้ยเรื่องราวของคุณนี้มันอัศจรรย์ เส้นทางของคุณกับเขาเนี่ยมันแปลกพิสดาร จะไปหาคนแบบคุณน่ะเจอที่ไหน ไม่มี คุณเป็นเหมือนอะไรที่หล่นลงมาจากจักรวาล และเขาหาเจอแล้ววันหนึ่งค่ะ เขาไม่มีคุณภาพพอ เขาทำคุณหลุดลอย เขาทำคุณหลุดมือไป ตอนนี้เขาเสียดายมากๆเลย ทำไมถึงเสียดายล่ะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ให้คุณค่ะ The World ค่ะ เขาจะไม่เสียดายได้ยังไง ในเมื่อใครๆก็ต้องการคุณ ใครๆก็อยากเข้าหาคุณ ใครๆก็โฟกัสมาที่คุณ คนรอบข้างเขาก็เอาแต่พูดถึงคุณ ตัวตนเขาเนี่ยแทบจะ อดกลั้นอดทนไม่ไหวแล้ว อยากจะขอร้องจักรวาลให้หมุนคุณกลับมาอีกครั้งหนึ่งค่ะ ถ้าเป็นสื่อออนไลน์เขาก็ส่องคุณนะคะ The World คือไพ่ของคนที่ส่องกันมองกันเห็นกันทางโลกออนไลน์ แต่ว่าความเป็นจริงมันมาไม่ได้มันเป็น The Tower อยู่ตรงกลางนะคะ ใจที่ยังแตกสลาย แต่ว่าความคิดถึงนะคะยังเดินทางต่อไป เราจะอ่านจิตวิญญาณ แต่ว่ามันวนเข้าในเรื่องของความรัก อาจจะเป็นคู่รักทางจิตวิญญาณก็ได้นะคะ ด้านหลังเห็นไหมคะ 9 ดาวค่ะ มือที่ประสานกัน เส้นทางชีวิตเนี่ยมันอาจจะสลับไปสลับมาเหมือนเรื่องราวที่ไม่ประติดประต่อนะคะ แต่ว่ามันกลับสอดคล้องสอดรับกัน เป็นอะไรที่กักขังหัวใจเขาหนักมากนะคะ ในตอนนี้ค่ะ นี่คือคนที่กำลังฟังเรื่องราวของคุณ ผ่านจิตใต้สำนึกของเขา ผ่านคนรอบข้างรอบตัวเขา บางทีเขาไม่ได้ถามนะคะ คนรอบข้างเขาก็พูดขึ้นมา เป็นสิ่งที่เขาสงสัยเป็นอย่างมาก อยากมาพิสูจน์ด้วยตัวเอง อยากจะมาเห็นกับตา อยากเห็นนัก อยากเห็นหนาว่าคุณเนี่ยจะเปลี่ยนไปสักแค่ไหน คุณจะแตกต่างจากเมื่อวานสักแค่ไหน เมื่อวานน่ะคุณก็ธรรมดาธรรมดาสำหรับเขานะคะ แต่วันนี้ใครๆก็พูดถึงความอัศจรรย์ของคุณ มันจะพิเศษอะไรกันนักกันหนา อยากจะมาเห็นตัวเป็นๆแล้ว นี่คือความรู้สึกของเขานะคะ เดี๋ยวเราจะไปเปิดอีกสำรับหนึ่งให้คุณเพื่อการันตีว่า คนคนนี้ค่ะ อยากมาเจออยากมาเห็นคุณจริง ๆ หรือเปล่าทำไมข่าวลือเรื่องคุณเนี่ย มันปะทะจิตปะทะใจเขาจังทำให้เขาตาลุกวาวตลอดเลย เวลาที่ได้ยินเรื่องของคุณนะคะ ไปกันเลยค่ะ ไปค้นหัวใจเขากันค่ะ มันมีอะไรที่ซ่อนอยู่ในนั้น ข่าวลือข่าวเล่านั้นมันเป็นเรื่องอะไรกันแน่นะคะ ใบแรก6ถ้วย หมายเลข6ออกมา2ใบนะคะ6เหรียญ6ถ้วย เลข666ค่ะ ความรู้สึกที่ผูกพันลึกซึ้งยากที่จะลืมเลือนค่ะ ต่อให้เขาจะเคยไม่ชอบคุณ แต่ว่ามันไม่เกี่ยวกับวันนี้ เพราะวันนี้เขาชอบคุณ เขาชอบคุณเหมือนวันแรกที่เขาเคยได้เจอคุณ คุณจะรู้หรือไม่รู้ คุณจะรู้สึกได้หรือไม่ว่า ตั้งแต่แรกอะที่เขาได้เจอคุณเขาชอบคุณมาก เขารู้สึกผูกพันกับคุณ คุณเป็นอะไรที่บริสุทธิ์ใจ ดูแล้วรู้สึกสดใส ดูแล้วเป็นพลังงานที่มันแตกต่างจากเขามากเลย มันเป็นความรู้สึกของเขาในเมื่อก่อนที่เขายังไม่แปลงร่างเป็นอสูร ทำไมถึงบอกว่าเขาเป็นอสูร ไพ่ของเขาออกมาเป็น The Death กับไพ่ Hangman นะคะ แน่นอนว่าเขาเป็นคนที่คิดเยอะคิดมาก เป็นนักคิดอาจจะเป็นนักธุรกิจหรือว่านักวางแผน อะไรที่ใช้เกี่ยวกับการจัดการระดับใหญ่ๆนะคะ จะเกี่ยวข้องกับเขานะคะ Emperor เป็นตัวแทนของเขาด้วย เป็นคนที่ถามว่ามีอำนาจวาสนาไหมมีนะคะ แต่เป็นอำนาจที่กักขังตัวเขาด้วย กดดันตัวเขาด้วยนะคะ มีความสุขไหมมีค่ะ แต่เป็นความสุขที่มาแค่ 2-3 วิก็หายไปจากเขา ภาพลักษณ์ที่ดูดีของเขาไม่ใช่ความสุขที่แท้จริงของเขาค่ะ แต่เป็นความเศร้า ความเศร้าที่ถูกกักขังเอาไว้ตรงนั้น นี่เราอ่านจากพลังงานนะคะ แต่ทุกครั้งที่เขาคิดถึงคุณเขากลับรู้สึกว่ามันมีความหวัง เหมือนคุณจะสร้างโลกใหม่จักรวาลใหม่ให้เขาได้ แต่พอคิดถึงความเป็นจริงค่ะ เขาก็รู้สึกว่าเขาเนี่ยเป็นแค่มนุษย์ธรรมดา ถ้าเขาอยากจะมีอิสระเขาคงต้องไปสร้างโลกอยู่เอง ไม่มีมนุษย์คนไหนได้อิสระอย่างแท้จริง ทุกคนเกิดมาพร้อมกับการถูกทดลองจากจักรวาล 6ถ้วยออกมาขนาดนี้แล้วใจเขาคิดยังไงกับคุณล่ะคะ ไพ่ Strength ค่ะ เขาคิดยังไงกับคุณ เขาอยากได้คุณคืนกลับมาค่ะ เขามองว่าถ้าเกิดว่าเขาได้คู่กับคุณหรือได้ทำงานร่วมกับคุณเนี่ย มันจะดูมีสง่าราศีมาก คุณจะเสริมดวงให้เขามาก คนอื่นจะยอมรับในตัวเขามาก พื้นฐานคนนี้เป็นคนบ้าอำนาจอยู่แล้วนะคะ ครั้งก่อนที่เขารู้จักคุณ คุณเป็น6ถ้วยไงคะ คุณเป็นพลังงานน่ารัก เขามองว่าคุณเนี่ยควรไปใช้ชีวิตสดใสของคุณ ไม่ควรเข้าใกล้เขาเพราะว่าพลังงานของเขาเนี่ยมันเครียด มันตึงเครียด มันมีภาระหน้าที่เยอะ ไม่เหมาะกับคนใสๆอย่างคุณ อันนี้มุมมองเขานะคะ แต่พอวันนี้ค่ะเขามองมาที่คุณ คุณเป็นไพ่แบบสเต็ง เขาอยากเป็นสิงโตตัวนั้นค่ะ เขาอยากได้อำนาจนั้น เขาอิจฉาคนที่อยู่ข้างคุณด้วยซ้ำ ถ้าเกิดว่าคุณมีใครคนใหม่แล้วนะคะ เขามองว่านั้นมันเป็นที่ของเขา มันเป็นจุดยืนของเขา ทำไมข้างๆคุณไม่ใช่เขา ทำไมคนที่จะถูกยอมรับที่แท้จริงมันไม่ใช่เขา เกิดแรงริษยาขึ้นมาค่ะ ใบต่อไปไพ่ Temperance นะคะ นี่ก็เลยเป็นสิ่งที่เขา อยากจะเข้าใกล้ อยากจะเข้าหาคุณ เพราะว่าพลังงานของคุณมันสั่นสะเทือนไปถึงหัวใจเขาค่ะ มันสร้างรอยเจ็บครั้งที่สองในหัวใจเขา เจ็บแรกคือรักกับคุณไม่ได้ เจ็บครั้งที่สองคือย้อนกลับมาหาคุณไม่ได้ค่ะ แต่เขาก็อยากกลับมานะคะไพ่ Temperance ขึ้น คุณฉลาดล้ำลึกในสายตาเขาตอนนี้ คุณไม่เหมือนใคร คุณเป็นอะไรที่พิสูจน์ตัวเองได้แล้วอ่ะ เขาอยากเห็นคุณตัวเป็นๆเขาอยากกลับมาหาคุณ ใบที่สี่ตามมาค่ะจะได้อะไรเอ่ย เขาจะทำสิ่งนี้ให้เกิดขึ้นจริงค่ะ เป็นการย้อนคืนกลับมาของคู่จิตวิญญาณก็ได้นะคะแรนดอมนี้ค่ะไพ่ห้าดาบเขาได้ทำลายอีโก้ของตัวเองไปแล้วค่ะ มีสีน้ำเงินอยู่ข้างบนนะคะ เขาได้ทำลายมันลงแล้วจริง ๆ เขาอยากจะบอกกับคุณว่าเขาไม่ใช่คนเดิมแล้วนะ เขาเป็นคนที่ดีขึ้นแล้วนะ เขาไม่ได้หัวสูงไม่ได้ใฝ่สูงแล้วนะ เขาใฝ่หาความสุข เขาอยากได้คุณมาก หมายถึงอยากอยู่กับคุณนะคะ ไม่ใช่อยากได้แบบนั้นนะ อยากอยู่ข้างๆคุณ อยากจะมีคุณอยู่ใกล้ๆ จะเป็นเพื่อนกันหรือเป็นอะไรก็ได้ เขายอมจำนนนั่นเอง นี่คือไพ่ของคนที่ยอมจำนนอย่างแท้จริงค่ะ พลังงานของคุณคือเลื่องลือมากนะคะ ตอนนี้ใครเจอหน้าเขาก็พูดถึงแต่คุณ คุณต้องเคยรู้จักกันมาก่อนนะคะ ถึงมีคนรู้จักทั้งคุณและเขาค่ะ เราจะไปเปลี่ยนสำรับให้คุณอีกนะคะ อีกหนึ่งสำรับค่ะ ก่อนที่เราจะไปจากกัน เอาไพ่สำรับนี้นะคะสำรับนี้ที่ดึงดูดคุณเข้ามาค่ะ แล้วความเป็นจริงล่ะ จากฝั่งคุณนะคะ พลังงานของคุณเป็นอย่างไรคะ ตอนนี้ค่ะไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณ ใบแรกการตื่นรู้ค่ะ คุณก็รู้สึกว่ามันก็แน่นอนอยู่แล้ว ตอนนี้ฉันตื่นรู้แล้ว ฉันไม่วิ่งตามใคร ฉันไม่โหยหาโหยหวนใคร ฉันไม่ได้อะไรกับใครทั้งนั้น ไม่ว่าเขาจะชอบฉันหรือว่าเกลียดฉัน ฉันก็ไม่สนใจ ฉันตื่นรู้แล้ว ฉันมีความสุขในโลกของฉัน พลังงานของฉันเนี่ยเต็มไปด้วยพลังบวก ฉันมีค่ากับใครต่อใคร ฉันมีเหตุผลที่ฉันจะมีชีวิตอยู่ต่อ และไม่จำเป็นว่าจะต้องไปสนใจว่าเขาน่ะจะคิดอย่างไร อันนี้คือเสียงจากภายในของคุณนะคะ ส่วนตัวตนคุณข้างนอกล่ะคะเป็นอย่างไร ตัวตนคุณข้างนอกค่ะ คิดอะไรอยู่เอ่ย โอ้โห ตัวตนข้างนอกคุณก็หนักแน่นค่ะ หนักแน่นมั่นคง ขี่ม้าขาวมาเลยค่ะ พลังงานความเข้มแข็งนะคะ ตอนนี้มีไฟ ไฟลุกท่วมตัวค่ะ ชีวิตนี้มันมีค่า ค่าน้ำค่าไฟค่ะ คุณจะต้องจัดการให้ได้ คุณรู้สึกว่ายังมีหลายอย่างที่คุณต้องการมากกว่าความรู้สึกของเขา เขาจะเข้ามาต่อรองใด ๆ กับคุณ คุณจะฟังแค่เหตุผลที่น่าฟัง ถ้าเขาจะมาจริง ๆนะคะ แต่ในใจลึกๆคุณเชื่อว่าคนอย่างเขาไม่มา เขาจะไม่แบกหน้าเขากลับมาหาคุณแน่นอน ขออีกหนึ่งใบนะคะ พลังงานของคุณดุดันมากหนึ่งใบค่ะ คุณคิดว่าเขาเป็นยังไงเอ่ย อุ๊ย คุณคิดว่าเขาตกต่ำคุณคิดว่าจิตใจของเขาเนี่ย มันทะนงตนต่อให้เขาจะวางตรรกะอีโก้ของเขาลงค่ะ มันก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงตัวตนที่แท้จริงของเขาได้นะคะ ที่เขากำลังจะเข้าหาคุณ เพราะเขารู้สึกว่าเส้นทางของเขานั้นมันแคบลง มันไม่ได้กว้าง เขาเห็นผลประโยชน์ในตัวคุณต่างหาก อันนี้คือจากจิตใต้ลึกๆนะคะ จากจิตใต้สำนึกลึกๆนะคะ มันจะคิด พลังงานคู่จิตวิญญาณมันจะเป็นการวิ่งหนีวิ่งไล่ในขณะที่เรากำลังตามหาใครบางคนคนคนนั้นจะวิ่งหนีเราแต่พอเราอยู่ได้เราอยากจะวิ่งตามความฝันมันจะมีใครบางคนจะมีพลังงานคนที่เราเคยชอบนั่นแหละค่ะจะกลับมาวิ่งตามเรา แล้วพลังงานที่คุณมองไปที่เขาคุณจะไม่มองว่าเลอค่าถ้าเมื่อก่อนเขาเคยเลอค่าเคยปังมากสำหรับคุณตอนนี้คุณจะมองว่าโอ้โหฉันไม่อยากเจอพลังงานของเธอมันไม่ปังมันไม่ได้เหมาะไม่ได้คู่ควรกับฉันถ้ามันคู่ควรมันใช่มันคงใช่ตั้งแต่วันแรกที่เรารู้จักกันเธอคงไม่จากไปแล้วกลับมาในสภาพนี้เหมือนเขาเคยเป็นแม่ทัพมาก่อนแล้วคุณน่ะเป็นแค่ทหารน้อยๆเขาเอาคุณออกจากกองทัพและพอวันหนึ่งค่ะเขาพ่ายศึกเขาแพ้สงครามมาคุณกลับกลายเป็นแม่ทัพใหม่แม่ทัพคนใหม่เป็นแม่ทัพเอกเขาขอมาร่วมพักกับคุณคุณจะรับเขาหรือไม่รับอันนั้นคืออีกเรื่องหนึ่งนะคะแต่ว่าตอนนี้พลังงานของคุณรู้สึกว่าเขาไม่ได้จำเป็นเลยถ้าของคุณไม่ได้ต้องการเขาแล้วคุณจะรับเขาหรือเปล่าล่ะคะเดี๋ยวเราไปสุ่มให้คุณนะคะคุณจะรับเขาหรือเปล่าเอ่ยความสำเร็จคุณอาจจะรับเขานะคะคุณเป็นคนที่มีจิตเมตตาถึงแม้ว่าอีกด้านหนึ่งของคุณคิดว่าไม่ต้องการคนอย่างเขาควรขับไล่เขาออกไปให้ไกลจากทัพของคุณแต่ส่วนลึกคุณเชื่อว่าความสำเร็จที่แท้จริงไม่ใช่ชัยชนะทางโลกแต่เป็นการชนะทางจิตวิญญาณทางสติปัญญาความรักความเมตตานี่แหละคือชัยชนะอย่างแท้จริงนี่คือพลังงานของผู้ตื่นรู้อย่างแท้จริงนะคะเป็นพลังงานของคนที่มีจิตเข้มแข็งให้อภัยกับผู้อื่นได้รู้ว่าตอนนั้นน่ะเขาถูกส่งมาเพื่ออะไรเขาถูกส่งมาเพื่อให้คุณเข้มแข็งขึ้นเขาถูกส่งมาเพื่อให้คุณน่ะรู้จักการสร้างฐานพลังงานของตัวเองวันนี้เขาจะโทรมซานกลับมาหรือเขาจะกลับมาในเวอร์ชั่นไหนคุณก็มีความเมตตาให้กับเขาคุณรู้ว่าถ้าไม่มีเขาก็ไม่มีคุณอันนี้เป็นพลังงานแบบคู่จิตวิญญาณนะคะเป็นคนที่ไม่ได้ตั้งใจอยากจะทำร้ายกันแต่ว่าจากกันด้วยเหตุผลที่ดูเหมือนจะไร้สาระนะคะอาจจะเป็นเหตุผลทางอารมณ์ก็ได้ไม่ใช่เหตุผลใหญ่ๆเช่นการหักหลังการนอกใจการทำลายล้างกันด้วยการลงมือการใช้แรงหรือการกล่าวหาแบบที่รับไม่ได้นะคะอันนั้นไม่เกี่ยวอันนั้นคือคู่เวรคู่กรรมไม่ควรที่จะรับเข้ามาและคุณคงจะไม่สนใจนะคะแต่ว่าพลังงานนี้เป็นพลังงานการเข้าใจผิดกันเป็นการกระเทาะเปลือกเป็นการกระตุ้นอีโก้กันแล้วก็ดันกันออกไปเท่านั้นเองค่ะสำหรับสุดท้ายที่เราจะอ่านให้คุณนะคะเป็นไพ่สำรับนี้ค่ะ เราจะไปดูกันนะคะว่าไพ่อยากจะบอกอะไรกับคุณก่อนที่เราจะจากกันนะคะเราไปสุ่มให้คุณค่ะไพ่อยากจะแนะนำอะไรคุณเอ่ยหมายเลข5นะคะเกี่ยวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เกี่ยวกับพลังงานของคุณนะคะตอนนี้ค่ะคือพลังงานของคุณน่ะมันขึ้นหนักมากพร้อมที่จะส่งพลังงานให้กับผู้อื่นพร้อมที่จะปลุกผู้อื่นนะคะเพราะว่าพลังงานการตื่นรู้ของคุณขึ้นแบบเข้มแข็งม้าของคุณพร้อมออกศึกค่ะไพ่หมายเลข5ก็ขึ้นมาอีกเปิดโลกเปิดทางจักรวาลของคุณพร้อมแล้วค่ะที่จะปฏิบัติการ ใบที่2นะคะ หมายเลข2ค่ะ หมายเลข2ขึ้นมาพร้อมกับหมายเลข5อุ๊ย มีพระศิวะด้วยนะคะ สัญลักษณ์ของคนที่จะมีผู้ที่คอยช่วยเหลือ เป็นพลังงานที่เข้มแข็ง พร้อมที่จะทำลายสิ่งที่ไม่ดี นับตั้งแต่สิ่งที่อยู่ในใจของเรา อะไรที่เป็นมารในหัวใจของเรา จะทำให้เราโกรธแบบไม่มีเหตุผล ทำให้เราไม่ชอบคนอื่นแบบไม่มีเหตุผล สิ่งนี้จะถูกทำลายไปค่ะ คุณจะมีจิตใจที่บริสุทธิ์ จะมองทุกคนนะคะ ด้วยความเป็นธรรม ไม่ว่าผู้นั้นจะเป็นคนสนิท คนไกลตัว คนใกล้ตัว จะเป็นเพื่อน ศัตรูหรืออริ คุณจะให้ความเป็นธรรมเท่ากัน ไพ่หมายเลขที่ 25 นะคะ ไพ่ที่คุณได้ออกมาก็เป็นไพ่ก่อนหน้านี้ที่คุณได้เป็นหมายเลข2 แล้วก็หมายเลข5 ไพ่ใบนี้ออกมาเป็นไพ่หมายเลข5ค่ะ การรวมกันของคนที่เป็นดวงอุปถัมภ์ซึ่งดวงอุปถัมภ์นี้นะคะ จะมีทั้งฝั่งตรงข้ามฝั่งเดียวกัน จะมีทั้งมิตรและศัตรู จากสิ่งร้ายจะกลายเป็นสิ่งดีๆค่ะ อีกหนึ่งใบให้คุณนะคะ เดี๋ยวเรามาอ่านรวมกัน หมายเลข6ค่ะ พระศุกร์ค่ะ พระศุกร์คือสัญลักษณ์แห่งความรัก สัญลักษณ์แห่งความเป็นมิตรนะคะ สัญลักษณ์ของคนที่จะถูกรักถูกรักแบบไม่มีเงื่อนไข คุณจะมีเพื่อนใหม่ มีสังคมใหม่ มีคนเข้ามาตามรักตามหลงคุณ จะมีครูองค์ใหญ่องค์โตเข้ามาจุติในความรู้ของคุณนะคะ บางทีนะคะ ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามาในแรนดอมนี้ คุณเองอาจจะรู้อยู่แล้วว่า บุคคลต่างๆที่เราพูดถึงนะเป็นใคร คุณเข้ามาฟังเพื่อความสุขเพื่อความบันเทิง แล้วก็เพื่อที่จะมารักษาพลังงานที่อยู่ในตัวคุณ เหมือนพลังงานของคนที่ลงงานพร้อมทำงานอยู่แล้ว แต่ว่ากลับมาอ่านคู่มือนะคะ มาอ่านเพื่อความแม่นยำว่า อันนี้เราทำถูกหรือยัง อันนี้เราทำแม่นหรือยัง เราไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม หาแนวร่วมนั่นเองค่ะ แล้วแรนดอมนี้นะคะ ไพ่หมายเลขที่ 25 แล้วก็มีหมายเลข 6 2625 เป็นสัญลักษณ์ของคนที่มีจิตใจที่ดีนะคะ จิตใจที่ดีที่มาจากเรื่องราวที่ทั้งดีทั้งไม่ดี เป็นความสมดุล เป็นความรู้สึกที่ลงตัว แต่ว่าก็มีไพ่ใบหนึ่งนะคะ ที่อยากจะเตือนคุณก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ ระวังดีๆนะคะ ในความรู้ความสามารถของคุณน่ะ จะมีใครบางคนน่ะปรารถนาในตัวคุณมาก ต้องการอยากจะครอบครองอำนาจนี้ ต้องการอยากจะมีคุณนะคะไว้ในการครอบครอง แล้วสิ่งนี้นะคะ ถ้ามันเกิดขึ้นกับคุณน่ะ มันจะแบ่งพลังงานออกเป็น2ด้าน ด้านดีก็คือคุณก็อาจจะได้เจอคนที่เขาดีกับคุณจริงๆ แต่ส่วนใหญ่นะคะ ถ้าเกิดเป็นไพ่หนุมานออกมาแบบนี้ คนคนนี้มาเพื่อพลังงานของคุณ มาเพื่อหน้าที่การงานของคุณ ไม่ใช่ประสงค์อยากจะเป็นมิตรที่แท้จริงกับคุณนะคะ เขาเป็นมิตรของคนอื่น เป็นอีกหนึ่งพลังงานของฝั่งตรงข้าม และเขาต้องการที่จะเข้าหาคุณ เพื่อที่จะขโมยบางสิ่งบางอย่างในตัวคุณนะคะ แต่ว่าไพ่หมายเลข6ก็ออกมาการันตีให้คุณนะคะว่า สิ่งที่คุณเป็นไม่เหมือนใครมันเป็นเอกลักษณ์ ไม่มีใครขโมยของคุณไปได้ สิ่งที่คุณมีนะคะ มีแค่คุณ ไม่ว่าผู้ใดจะพยายามเอาของของคุณไป เขาเอาไปไม่ได้อย่างแน่นอน ยกเว้นนะคะ คุณจะทำลายสิ่งที่อยู่ในตัวของคุณนะคะ ด้วยมือของคุณเอง นี่คือแรนดอมของเรานะคะ แรนดอมที่พูดถึงพลังงานของคุณ และเหตุการณ์ที่กำลังจะเกิดขึ้นกับคุณค่ะ ขอให้ผู้ที่ถูกดึงดูดเข้ามานะคะ มีพลังงานที่เข้มแข็ง ประสบความสำเร็จในสิ่งที่คุณอยากจะทำ คลิปหน้าเรามาเจอกันใหม่ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องแฟรี่แสงดาวด้วยนะคะ